สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับผมเราก็มาพบกันนะครับในช่วงเย็นๆนะครับวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับยี่สิบแปดนาทีนะครับผม ก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หน้างานนะครับผมเป็นบ้านสวนนะครับของพี่ใหม่นะครับ แล้วก็พี่เพนนะครับผม นะครับ เราก็ ต้องขอ กราบขอบคุณนะครับสำหรับพี่ใหม่พี่เพนนะครับ แล้วก็พี่โทนี่นะครับที่พี่เขาเป็นฝรั่งนะครับ ที่ให้เรานะครับมาติดตั้งนะครับระบบไฮบริดโซลาร์เซลล์นะครับผมนะครับ ตรงนี้นะครับบ้านพี่ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับผม อำเภอ ปานนะครับ แล้วก็เป็น ตำบล แจ้ซ้อนนะครับ ก็จะใกล้ๆกับ อุทยานที่เป็น อุทยานแจ้ซ้อนนะครับ ที่จะมีน้ำพุร้อนมีน้ำตกด้วยนะครับผมนะครับ บ้านพี่เขาจะอยู่ใกล้เลยนะครับ ห่างกันประมาณทัก สองถึงสาม กิโลเองนะครับผมนะครับ วันนี้เราก็เป็นเกียรตินะครับที่ได้มาติดตั้งระบบให้พี่เขานะครับ หลังจากที่พี่เขาดู YouTube ของเรามาหลายปีนะครับ ก็เลยเรียกเรานะครับมาติดตั้งนะครับจาก การที่ติดตามใน YouTube นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ใหม่มากเลยนะครับ ที่ให้เกียรตินะครับผม ก็นะครับวันนี้นะครับระบบที่เราติดตั้งให้พี่เขานะครับ ก็จะเป็นระบบที่เป็น Hybrid On-Off Grid นะครับ ในระบบเนี่ยก็จะจะ เอามาลดค่าไฟนะครับในช่วงกลางวันนะครับ แล้วก็ช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะใช้ตัวแบตเตอรี่ในการลดค่าไฟด้วย แล้วก็ จะเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถ backup นะครับในเวลาที่ไฟของการไฟฟ้าดับด้วยนะครับ ตัวนี้ก็บ้านของพี่เขาก็จะไม่มีการไฟดับเลยนะครับสำหรับที่นี่นะครับผมนะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับในการติดตั้งนะครับ ก็จะมีแผงนะครับ แผงที่เราติดไว้บนหลังคานะครับ ตรงนั้นจะเป็นแผงเก่านะถ้าเกิดเห็นนะครับ ตรงบ้านพี่เขานี่นะครับ ลักษณะของพี่ก็จะเป็นบ้านสวนนะครับผมนะครับ แต่พี่เขาชอบโซล่ามากนะครับ จะมีการติดตั้งโซล่าไว้ทั่วสวนเลยนะครับ มีทั้งโซล่าปั๊ม แล้วก็เป็นโซล่าที่พี่เขาออกแบบนะครับ ติดตั้งเองเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่พี่เขาติดตั้งไว้นะครับ แต่ชุดของเรานะครับก็จะเป็น ประมาณนี้ครับผม ให้ดูให้ดูข้างบนนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแผงนะครับ ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เป็น mono นะครับ ของ LONGi นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จริงๆแผงเนี่ยติดอยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลวัตต์นะครับ ส่วนอ่าอินเวอร์เตอร์นะครับ เราจะใช้เป็นของ Deye นะครับผม จะเป็นตัว สิบ กิโลวัตต์นะครับผม สิบ กิโลวัตต์ แล้วก็ระบบนี้จะมี backup นะครับ ด้วยแบตเตอรี่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ระบบรี่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ระบบ นี่มีเจ้าแมวน้อยนะครับ เจ้าแมวน้อย ตอนนี้ก็เวลาประมาณนี้ครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมก็จะเป็นช่วงเย็นพอดีเราเพิ่งติดตั้งเสร็จนะครับ ก็เลยมารีวิวให้ดูระบบนะครับ สั้นๆนะครับผมนี่ครับระบบที่เราติดตั้งนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีอินเวอร์เตอร์นะครับที่เป็นของ Deye นะครับขนาด สิบ กิโลวัตต์นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตู้ combiner นะครับ combiner อ่า ดี ซี แล้วก็ combiner เอ ซี นะครับผมนี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ารายละเอียดในการติดตั้งมีอะไรบ้างนะครับผม ก็นะครับ ตอนนี้นะครับเครื่องก็ run เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับตอนนี้ก็เวลาประมาณอย่างที่ผมบอกนะครับก็สี่โมงครึ่งนะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แผงเนี่ยก็จะผลิตได้น้อยแล้วครับเห็นไหมครับ ก็จะมีแผง ผลิตได้ประมาณหกร้อยกว่าวัตต์นะครับผมแล้วก็ ส่วนตัวโหลดที่บ้านเนี่ยนะครับ ก็จะกินอยู่ที่ประมาณ ร้อยกว่าวัตต์นะพี่เขายังไม่ได้เปิดเยอะนะเมื่อกี้เราเปิดระบบ test กันลองกันไปแล้วนะครับผม ก็จะมีรีวิวแรกให้ดูนะครับ ที่เราทำเป็น off grid นะครับ แล้วก็ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าให้ดูเลยนะครับผมนะครับ ก็ลองไปดูในรีวิวนะครับ มีอันหนึ่งที่จะลงให้ดูนะครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับระบบก็จะทำงานนะครับ หลักๆเลยก็คือจะดึงจากแผงนะครับ แล้วก็เอามาใช้งานกับโหลดบ้านนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยก็จะถูกดึงมานะครับ ในกรณีที่แบตเตอรี่หมดนะครับ ก็จะดึงการไฟฟ้าเนี่ยเข้ามานะครับ ใช้งานในช่วงกลางคืนนะครับ เราก็จะตั้งค่าไว้ให้สำหรับแบตเตอรี่เนี่ยต่ำอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะดึงการไฟฟ้าเข้ามาร่วมนะครับ ถ้าเวลาที่ไฟดับนะครับ ก็ยังสามารถใช้ไฟนะครับ จากตัวแบตเตอรี่นี้ได้เลยนะครับผมนะครับ นี่ครับก็งานติดตั้งนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตู้นะครับ อ่า ดี ซี นะครับผม ดี ซี Combiner นะครับของระบบนะครับผม ตอนนี้ที่เราใส่ไว้นะครับ ก็จะเป็นสอง string แรกนะครับผมนี่ครับจะเป็น string หนึ่งนะครับ string หนึ่ง string สองเนี่ยถูกใช้งานสาม สี่เราทำ support ไว้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วระบบที่ติดตั้งให้พี่เขาเนี่ยแผงนะครับจะเป็นห้ากิโลวัตต์นะครับ ยังไม่ได้เป็น full เต็มระบบนะครับ ถ้าเป็นเต็มระบบจะเป็นอ่ายี่สิบกว่าแผงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราใส่ไว้พี่เขาห้ากิโลวัตต์ก่อนนะครับผม อ่านะครับอุปกรณ์ป้องกันเหมือนเดิมเลยครับ มีฟิวส์นะครับ มีฟิวส์มี surge นะครับ ป้องกันระบบอ่า ที่จะเป็น protection นะครับกันระหว่างเรื่องฟ้าผ่าและเรื่องไฟกระชากของระบบ ดี ซี นะครับ ตัวนี้ก็จะต่อนะครับ ระบบ ground ให้นะครับ สวยงามแล้วก็มี mark นะครับ mark ให้ ความเรียบร้อยให้ตาม มาตรฐานของเราเลยนะครับผมนะครับ นี่ครับตู้ iPower นะครับสวยๆ ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ผมตู้ iPower นะครับ เราก็ รับประกอบด้วยนะครับตู้ iPower ตัวนี้นะครับผมนะครับ ก็จะมีกุญแจนะครับกุญแจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ปิดนะครับผม โอเคนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นตู้นะครับ เอ ซี นะครับ เอ ซี Combiner เนี่ยก็จะมีหน้าที่นะครับ ควบคุมนะครับระบบ เอ ซี ทั้งหมดนะครับผมในในตัว ในตัวบ้านของพี่เขาด้วยนะครับ ก็พูดง่ายๆครับ ถ้าเกิดเวลาที่เกิดไฟดับนะครับ ไฟดับเนี่ย เอ ที เอส จะสลับมาเป็นฝั่ง backup เลยนะครับผม แล้วก็ จะทำให้พี่เขารู้นะครับว่าเวลาที่ไฟดับเนี่ย ไฟก็จะมีการสลับนะครับโดย เอ ที เอส นะครับผมนะครับ นี่ครับก็จะเป็น อาร์ ซี บี โอ นะครับที่ให้ไว้สองตัวเลยนะครับ ทั้งฝั่ง grid แล้วก็ฝั่ง backup นะครับก็จะเป็น อาร์ ซี บี โอ นะครับ ถ้ามีการเกิดการช็อตหรือว่าเกิดการ arc เนี่ยสองตัวนี้จะเป็นตัวสั่งนะครับ สั่งทริปนะครับผมทริประบบนะครับ นี่ก็จะเป็นตู้ combiner นะครับที่เราทำนะครับ ก็จะเป็น เอ ซี combiner นะครับผมนะครับ ก็ ให้ดูนะครับว่าตู้นะครับที่เราทำ นะครับ งานที่เราติดตั้งก็จะประมาณนี้นะครับผมจะให้ดูนะครับ ให้ดูมุมกว้างๆนะครับ ก็ นี่ครับจะประมาณนี้เลยนะครับ นี่มีเจ้าแมวเหมียวเป็นพรีเซนเตอร์ครับ เจ้าแมวเหมียว <laughs> อันนี้ชื่อเจ้าอะไรไม่รู้นะครับ นี่ครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ จะเป็นขนาด สามร้อย แอมป์อาวนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์นะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวนะครับ กดให้ดู ตอนนี้นะครับ เราก็พี่เขาใช้อ่าตอนนี้ก็ชาร์จลงนะ เพราะว่าพี่เขาปิดโหลด เมื่อกี้เรา test กันไปเยอะมากเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ test แล้วนะครับ ก็เป็นการพี่เขายังไม่ได้ค่อยเปิดอะไรนะครับ เดี๋ยวกลางคืนนี้คงจะมีการใช้จริงนะครับผม อันนี้นะครับ ก็จะบอกหมดนะครับ แบตแบตเตอรี่ตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะบอกนะครับ capacity นะครับ capacity ของแบตวันนี้นะครับ ที่ชาร์จจริงๆได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เมื่อกี้เราเรา test ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็ถ้าเต็มเนี่ยครับก็จะเป็น สามร้อยห้า นะครับ แต่ตอนนี้เราใช้ไปแล้วเหลือประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม นะครับ แบตเตอรี่ก็จะมีสถานะบอกหมดเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอบอกจำนวนแบตนะครับผม แล้วก็มี on off นะครับผม แบตเตอรี่ตัวนี้สามารถใช้ได้ถึง หกพัน cycle นะครับ เรามีประกันให้ สิบ ปีนะครับ ถ้าใครติดกับเราเนี่ย ประกันแบตเตอรี่ให้ สิบ ปีเลยนะครับผม ถือว่ายาวมากนะครับผม นี่นี่ครับเจ้าเหมียวเจ้าเหมียว เจ้าเหมียว เจ้าเหมียว น่ารักครับน่ารัก อ่า ส่วนนะครับระบบที่เรา connect เนี่ยนะครับ ก็จะติดตั้งในระบบจะเป็นแบตอ่าลิเธียมนะครับ เห็นไหมครับ ตั้งเป็นโหมดของลิเธียมแบตนะครับผมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ control นะครับ สามารถดูเซลล์ดูอะไรผ่านนะครับ ตัวหน้าจอนะครับของแบตเตอรี่ได้หมดเลยนะครับผมนะครับ นี่ครับ ระบบที่เราติดตั้งนะครับ ก็จะ ขออนุญาตนะครับสำหรับที่บ้านพี่เขานะครับ ก็ขออนุญาตการไฟฟ้าด้วยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวขอขนานไฟด้วยนะครับ นี่ครับโหลด เมื่อกี้เราลอง test นะครับ ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับผมนะครับ งานติดตั้งก็ตามมาตรฐานเลยครับ เราติดเห็นไหมครับรางไวเวให้นะครับ สุดเลยนะครับ แล้วก็ วันนี้มาช่วยแก้ระบบให้พี่เขาด้วยนะครับในบ้าน อันนี้เป็นระบบ ground นะครับ เราก็ปักไว้สามต้นนะครับ มีตรงนู้นด้วยนะครับ แล้วก็แผงเนี่ยจริงๆนะครับ สามารถที่จะใส่นะครับ up up ขึ้นไปได้อีกนะครับ จริงๆเราใส่ไว้แค่ อันนี้เท่ากับ ห้ากิโลวัตต์อันนี้ครับ ถ้าถ้าเกิดเราจะใส่สิบเนี่ยเราสามารถที่จะต่อนะครับ ต่อตรงแถวข้างล่างนะครับ เพราะว่า บ้านหลังคาพี่เขาเนี่ยสามารถใส่ได้นะครับ สิบกิโลวัตต์นี่สบายๆเลยนะครับ แต่ว่าพี่เขาลองระบบก่อนนะครับ ลองใช้ดูที่ ห้ากิโลวัตต์นะครับ นี่ครับระบบที่ติดตั้งนะครับ ถ้าใครชอบใจนะครับ อยากได้ระบบแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานนะครับที่บ้านนะครับ อยากจะเอาไปชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมนะครับ ศูนย์ แปด สอง นะครับ แปด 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 สอง เจ็ด สาม แปด นะครับ เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับครบวงจรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ combiner นะครับ หรือว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ แบตเตอรี่เรามีจำหน่ายให้หมดเลยนะครับ นี่ แต่แมวน้อยเราไม่มีจำหน่ายนะครับ <laughs> นี่ครับ ระบบที่เราติดตั้งนะครับ ก็สวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม ถ้าใครนะครับ อยากให้เราไปติดตั้งนะครับ ระบบก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับ รับรองว่ารุ่นนี้นี่มีความเสถียรแน่นอนนะครับผมสามารถดูอย่างที่ผมบอกครับผ่านแอปพลิเคชันได้เลยครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผม ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ก็เข้าไปดูที่แอปพลิเคชันในการที่เราจะอ่าอ่าเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ก็สามารถดูผ่านมือถือนะผมก็จะเป็นแอดมินนะคอยดูแลพี่เขาด้วยนะครับ เป็น service ให้นะครับผม นี่ครับเราก็เข้าไปดูนะครับ ดูการทำงานของระบบนะครับ ที่เราไปติดอ่าเราไปติดตั้งไว้นะครับ หลาย ๆ ที่นะครับผมนะครับ นี่ครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแผนของพี่เขานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีสถานะบอกนะครับ ว่าวันนี้ผลิตได้กี่หน่วยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เรา consumption นะครับกำลังใช้ไฟอยู่เท่าไหร่โซล่าผลิตอยู่เท่าไหร่นะครับผมนะครับลงแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับเราดูได้หมดเลยนะครับผม แล้วผมก็สามารถที่จะรีโมทนะครับ คอย มอนิเตอร์ระบบให้พี่เขานะครับ หรือว่าจะเป็นการตั้งนะครับ ผ่านออนไลน์นะครับ ให้พี่เขาได้หมดเลยนะครับ ระบบนี้ก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้เลยนะครับผมนะครับ โหลดในบ้านของพี่เขานะครับ ก็จะมีประมาณพวก air condition นะครับ แล้วก็จะมีไมโครเวฟมี เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ค่อนข้างจะครบเลยนะครับ ปั๊มน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นี่ครับ ก็งานติดตั้งนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ท่านใดชอบงานติดตั้งนะครับ สวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราก็เห็นไหมครับ เราใส่ใจให้ทุกรายละเอียดนะครับ อันนี้เบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับผมนะครับ มีระบบป้องกันนะครับ มี protection นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับผมนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะเป็นการเก็บงานเสร็จหมดแล้วนะครับ น้องๆก็กลับหมดแล้วอันนี้อันนี้ก็จะเป็นคอน sumer เก่าแล้วก็มา เก็บงานให้พี่เขาหน่อยด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับผมคอน sumer ตัวตัวเก่าของพี่แล้วก็มีในบ้านอีกตัวหนึ่งนะครับผม นี่ครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ที่เป็นระบบ on grid นะครับ off grid hybrid หรือจะเป็นโซล่า ปั๊มน้ำนะครับผม หรือจะเป็น เกี่ยวกับชาร์จรถ อี วี นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมนะครับ ผมก็ยินดีให้บริการนะครับ บริษัทไอเดียโซล่าเซลล์นะครับ ศูนย์ แปด สอง นะครับ แปด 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 สอง เจ็ด สาม แปด นะครับ เราก็รับทำให้หมดเลยนะครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับบ้านพี่ใหม่นะครับพี่เพนแล้วก็พี่โทนี่นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ ขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับที่ไว้วางใจนะครับให้เรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ Hybrid On-Off Grid นะครับก็ลดค่าไฟกันยาวๆนะครับกับระบบมาตรฐานของเรานะครับก็ ใช้งาน แบบ สบายๆเลยนะครับผมมีประกันนะครับอินเวอร์เตอร์ประกันให้สิบปีเลยนะครับแล้วก็แผงเนี่ยเราประกันให้สิบสองปีนะครับถ้าใครติดกับเราเนี่ยเราดูแลตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนแล้วก็ไปติดตั้งแล้วก็ดูแล service ให้ด้วยนะครับผมนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายนะครับรีวิวสั้นๆให้ดูนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เราลองโหลดหนักๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะครับที่อยากจะเห็นว่าโหลดที่เราชาร์จรถหรือว่าโหลด หนักๆเนี่ยเราใช้กับอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้ก็ทำรีวิวไว้นะครับเป็น off grid ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวคงจะเดินทางกลับลำพูนแล้วครับผมน้องๆก็ไปเล่นน้ำตกรอนะครับที่แจ้ซ้อนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณพี่เห็นอย่างมากนะครับเมื่อกี้ นะครับให้ค่าอาหารน้องๆนะครับสมทบทุนนะครับค่าเบียร์ <laughs> หรือเปล่า ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ คราวหน้านะครับเราจะไปติดตั้งที่ไหนนะครับก็เดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดูอีกนะครับรีวิวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านสวนของพี่ครับตอนประมาณจะห้าโมงเย็นแล้วครับนี่ครับเราก็มาถ่ายให้ดูนะครับว่าระบบที่เราติดตั้งเนี่ย ประมาณไหนนะครับแล้วก็ บางทีถ้าเกิดมีข้อติชมนะครับก็สามารถที่จะบอกนะครับกับทางทีมงานของเราได้นะครับสามารถที่จะ ตรงนี้ให้เราปรับปรุงนะครับหรือว่าแก้ไขนะครับในการออกแบบระบบของเรานะครับ ถ้า มีข้อสงสัยนะครับก็สามารถโทรมาหานะครับโทรมาถามได้นะครับผมนะครับว่า ถ้าอยากจะติดตั้งนะครับระบบนี้นะครับ ต้องทำยังไงต้องเตรียมสถานที่ยังไงนะครับก็ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับผมอันนี้ก็ระบบนะครับโดยรวมนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็มารีวิวให้ดูสั้นๆนะครับผม เดี๋ยวก็คงจะเดินทางกลับนะครับจังหวัดลำพูนนะครับแต่ตรงนี้เราอยู่นี้เป็นจังหวัดลำปางนะครับ ก็ที่ แจ้ซ้อนนะครับที่ผมบอกนะครับ อำเภออำเภอปานนะครับผมนะครับจังหวัดลำปางนะครับ ก็ นะครับรีวิวให้ดูสั้นๆนะครับผมนี่ เดี๋ยวจะจากเจ้าเหมียวแล้วนะครับจะพา จะกลับบ้านแล้วครับ <laughs> นี่เจ้าเหมียวเจ้าเหมียว โอเคนะครับผมก็ขอฝากนะครับ ฝากนะครับผู้ติดตามแล้วก็ฝากพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบใจนะครับคลิปประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เป็นโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อเป็นระบบเป็นทางเลือกนะครับสำหรับผู้ที่จะใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับเราก็ยินดีให้บริการนะครับแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเล็กระบบใหญ่เราก็รับติดหมดนะครับผม นะครับวันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผม แล้วก็คลิปต่อไปนะครับเราจะไปติดที่ติดตั้งที่จังหวัดไหนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีรีวิวให้พี่ๆนะครับได้ดูนะครับ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บริษัทไอเดียโซล่าเซลล์ของเราด้วยนะครับ เพื่อพัฒนางานของเรานะครับใน งานต่อๆไปนะครับขอขอบพระคุณนะครับอย่างสูงที่รับชมคลิปวิดีโอของเรานะครับผม วันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับกับบรรยากาศยามเย็นสำหรับ บ้านนะครับของพี่ใหม่พี่เพนนะครับแล้วก็พี่โทนี่นะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ไว้วางใจนะครับให้บริษัทเรามาติดตั้งนะครับแล้วก็ดูแลระบบนะครับผม ก็ ขอกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ